สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาทายดวงท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ต้นเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ สัปดาห์แรกของเดือนดูสิคะว่าท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ดวงของท่านจะเป็นเช่นไรเนาะขอให้เกิดความแม่นยำขอให้เป็นประโยชน์กับท่านที่เกิดวันจันทร์ถ้าไม่ดีไพ่ตักเตือนถ้าดีก็ให้บอก ให้ไพ่บอกถ้าข้อควรระวังก็ให้บอกให้เป็นประโยชน์กับท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะถ่ายตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่เก้านะคะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองขอเปิดไพ่ทายดวงท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะ วันครูนะคะ ส่วนมากคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยส่วนมากจะเป็นคนที่สุขุมนะคะ คิดช้านะคะ แต่ละเอียดรอบคอบเป็นส่วนมากเป็นครูบาอาจารย์นะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ขอให้เป็นประโยชน์กับท่านนะคะ อันไหนไม่ดีก็ปล่อยผ่าน ถ้าไหนดีก็น้อมรับนะคะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ใบแรกนะคะ การเงินของท่านสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์แรกของเดือนถือว่าดีนะคะ มีโชคมีลาภนะเนี่ยคนวันพฤหัสโอ้ท่านจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสนะ อาจจะได้โยกย้าย แต่ว่างานอาจจะโยกย้ายในสายงานเดิมนะคะ แต่ว่าเป็นงานที่เป็นที่ใหม่ที่มันสวยขึ้นหรูขึ้นนะคะ แต่สายงานเดิมนะคะ อาจจะได้ที่บริษัทส่งไปทำงานหรือว่าโยกย้ายงาน แต่ว่ายังอยู่ในหน่วยงานเดิมนะคะ สายงานเดิมแต่ได้เปลี่ยนที่นะคะ มีโอกาสสูงเลยนะคะ เพราะว่าขึ้นใบที่สองนี่ เร็วๆนี้แล้วท่านก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีด้วยนะคะ เรื่องการงานนะคะ ตอนนี้น้อยอกน้อยใจใครอยู่หรือรอคอยใครอยู่คะหรือว่าอาจจะอยากไปอยากมีความคิดอยากจะไปสวดมนต์อยากถือศีลสักพักก็สามารถทำได้นะคะ เป็นการเสริมดวงนะคะ ตอนนี้แฟนคนรัก ค่อนข้างเอาแต่ใจเนาะดื้อรั้นนะคนวันพฤหัส อดีตที่ผ่านมาการเงินไม่ค่อยดีเลยนะคะ แต่แต่ไม่ต้องคิดมากนะคะ เพราะว่ามันผ่านมาแล้วต่อไปนะการเงินของท่านจะดีขึ้นนะคะการงานก็จะดีขึ้น ให้ท่านปรับปรุงตัวเองให้สดใสนะคะ จะมีชื่อเสียงด้วยนะคะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสสัปดาห์แรกของเดือนถือว่าถือว่าดีนะคะเนี่ย จะอาจจะได้ทำธุระเกี่ยวกับ ตำรวจทหารนะคะ เกี่ยวกับคนในเครื่องแบบนะคะ จะได้ติดต่องานอะไรประมาณนี้ค่ะ อยากไปถือศีลจริงป่ะเนี่ยคนวันพฤหัสเนี่ย ไพ่ถือศีลขึ้นสองใบแล้วเนี่ย ตอนนี้ทำงานคุณอยู่บ้านแต่คุณก็มีงานเสริมนะเนี่ยอาจจะได้ไปต่างประเทศได้เดินทาง ติดต่อเกี่ยวกับสายงานนะคะอาจจะได้ ทำงานสาม ไม่ต่ำกว่าสองอย่างขึ้นไปนะคะงานการงานจะดีนะคะสัปดาห์แรกของเดือนนะคะ ความในใจรู้สึกว่าตัวเองป่วยคิดว่าตัวเองป่วยนะเนี่ยคนวันพฤหัสเนี่ยอย่าคิดเยอะนะคะท่านไม่ได้ป่วยนะ ท่านไม่ได้ป่วยนะคะอย่าคิดเยอะนะคะคิดว่าตัวเองป่วยหรือว่าอาจจะมี เรื่องเก่าๆให้คุณคิดนะคะคิดถึงเรื่องเก่าๆคิดถึงอดีตที่ผ่านมาคิดถึงแฟนเก่าอะไรประมาณเนี้ย คนวันพฤหัสนะไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องเก่านะคะ ให้มองไปข้างหน้าเนาะเพราะว่างานคุณงานคุณกำลังรุ่งนะคะเห็นไหมไหมเอ่ย งานคุณเห็นไหมคะได้ผลได้กำไร ลงทุนลงแรงอะไรไปช่วงนี้นะคะได้เงินเป็นกอบเป็นกำและได้เงินก้อนเลยนะคะการเงินคุณดีมากนะสัปดาห์แรกของเดือนนะท่านที่เกิดวันพฤหัส แต่เรื่องสุขภาพนะคะเรื่องสุขภาพเหมือนท่านป่วยแล้วท่านกำลังจะดีขึ้นนะคะกำลังจะหายจากป่วยนะ เหมือนกล้องเรามัน ยังไม่เข้าที่นะคะขออภัยนะแม่หมอ แม่หมอยังตั้งกล้องไม่เก่งนะคะ ไพ่ใบที่สิบเป็นไพ่เกี่ยวกับสุขภาพนะคะท่านอาจจะรู้สึกว่าตัวเองป่วยแต่กำลังฟื้นนะคะเห็นไหมคะ หรือไม่ก็มีเรื่องให้เครียดแอบ ปวดหัวไมเกรน อ่าแก้เคล็ดด้วยการทำห้องนอนให้ให้โปร่งนะคะให้หอมแล้วก็ เปลี่ยนผ้าปูที่นอนก็ดีนะคะเนี่ยแก้เคล็ดไปในตัวเนาะเพราะว่าท่านเหมือนท่านป่วยอยู่แต่อาการท่านกำลังจะดีขึ้นนะคะ สรุปใบสุดท้ายคือคุณจะ ต้องลุยงานนะคะเนี่ยต้องลุยงานนะคะสัปดาห์แรกของเดือนลุยงานแล้วจะดีนะคะจะได้งานที่ สายงานเดิมแต่ว่างานจะเพิ่มแต่ว่าจะให้ผลให้กำไรเรื่องงานนะคะ ให้ระวังข้อเท้านะคะเรื่องสุขภาพนะคะ ปวดหัวข้อเท้า หน้าอกนะคะรู้สึกว่าอ่าแล้วก็ระบบหายใจด้วยนะคะอาจจะเป็น อ่าเหมือนหายใจไม่สะดวกเป็นหวัดช่วงนี้ฝนตกอาจจะเป็นหวัดก็ได้นะคะระวังสุขภาพกันด้วยนะคะ อ่าเรื่อง การเงินการงานก็ก็ดีหมดนะคะการการงานดีดีมากเลยสัปดาห์แรกจะ ดวงของท่านดีตั้งแต่วันที่ วันที่สามเลยนะคะเนี่ยวันที่สาม วันที่สามวันที่สี่จินจะน้อยใจเจ้านายเล็กน้อยนะคะ วันที่สาม วันที่สี่น้อยใจ วันที่ห้าจะอาจจะได้ติดต่องานกับหน่วยงานข้าราชการนะคะ วันที่ วันที่ห้าวันที่หก วันที่หกนี่ เหมาะกับการทำบุญนะเนี่ย ทำบุญถือศีลปฏิบัติธรรมไม่งั้นก็ไปทำบุญที่วัดก็ได้ค่ะแล้วจะดีวันที่หกวันที่เจ็ดการงานจะดีมากนะคะจะได้ติดต่อสื่อสารงาน อาจจะได้เดินทางเกี่ยวกับงานไปสามารถไปต่างประเทศได้นะเนี่ยใบนี้นะคะ วันที่ พูดแล้วก็ลืมแม่แม่หมอ สามสี่ห้าหกเจ็ดวันที่เจ็ดติดต่องานวันที่แปดวันที่แปดให้ระวังสุขภาพนะคะอย่าโดนฝนนะ อาจจะมีปัญหาทางปอดทางอะไรเงี้ยต้องดูแลตัวเองนะคะแล้วก็อย่า อย่าคิดเยอะนะคะอย่าคิดเยอะ วันที่เก้าวันวันที่แปดอย่าคิดเยอะวันที่เก้าวันที่เก้าดีมากเลยการเงินการงานดีมากเลยนะคะ สรุปคือ ไม่ขี้เหร่นะคะให้คะแนนก็ ประมาณแปดแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ เลขหน้าไพ่นะคะเลขมงคลสำหรับท่านอาทิตย์นี้นะคะเลขหน้าไพ่นะคะ อ่ามี มีหนึ่งนะคะ มีหนึ่ง มีสี่นะคะ แล้วก็มีห้านะคะเลขหน้าไพ่ แล้วก็ มีเจ็ดค่ะ สีเสริมดวงคุณนะคะสีเสริมดวงนะคะสีฟ้าสี สีขาวมุกนะคะใช้ได้นะคะ ใช้เสริมดวงเนาะ ถือว่าดวงดีระดับหนึ่งนะคะท่านที่เกิดวันพฤหัสภายในวันที่สามถึงวันที่ เก้าในเดือนพฤษภาคมต้นต้นเดือนนี้นะคะการเงินท่านถือว่าดีนะคะงาน งานเยอะนะคะแต่ท่านก็ทำได้นะคะด้วยความสามารถของคุณนะคะคุณคนวันพฤหัสนะ เรื่องสุขภาพก็บอกไปแล้วโอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ